วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟังบลูทูธรุ่นใหม่จากแบรนด์ SoundPEATS นะครับเป็นหูฟังบลูทูธที่เสียงดังฟังสนุก แล้วก็มี detail เสียงที่เกินราคาไปเยอะมากๆนะครับตัวหูฟังเนี่ยนะครับรองรับเกือบครบทุก codec ของการฟังเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล แดค Hi-Res Audio หรือจะเป็น Snapdragon Sound ตัวนี้ก็มีมาให้ครบที่สำคัญครับฟีเจอร์ตัดเสียงรบกวนของหูฟังรุ่นนี้สามารถทำได้สูงถึงลบ ห้าสิบห้า เดซิเบลถ้าเพื่อนๆมีงบ สองพัน กว่าบาท แล้วอยากได้หูฟังบลูทูธดีๆสักรุ่นหนึ่งเอาไปใช้งานลองดูรีวิวรุ่นนี้ได้เลยครับกับ SoundPEATS Air ห้า Pro ทีนี้ก่อนที่ไปเล่าสเปคแล้วก็ดีไซน์ของหูฟังรุ่นนี้เนี่ยครับผมขอเล่า First Impression ก่อนเพราะว่ามันพิเศษมากครับกับการที่เราได้จับหูฟังราคาไม่เกิน สามพัน บาท แล้วได้ประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเกินราคา แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ย สามพัน บาทให้เสียงขนาดนี้ได้ยังไง อาจจะแลดูเหมือนโม้นะแต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็น reaction ของทีมงานของเรามากเลยว่าตอนที่ได้ฟังครั้งแรกอ่ะมันไม่ปกติแล้วกับราคา สามพัน บาท อย่างแรกก่อนเลยคือความดังความดังของหูฟังรุ่นนี้พิเศษมากครับในหมู่บรรดาหูฟังไม่เกิน สามพัน บาทที่พวกเราเคยทดสอบกันมาตลอดทั้งปีนี้เนี่ยนะครับไม่มีตัวไหนเลยครับที่เราทดสอบจะต้องเร่ง volume ให้น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเสียงมันดังมากครับทั้งที่ว่าตามเลขสเปคของเขาแล้วอะ driver ของเขาเนี่ยขนาดแค่ สิบมิลลิเมตรมันก็ดูไม่น่าจะใหญ่อะไรขนาดนั้นถูกไหมครับแต่เสียงคือดังกว่าหูฟัง driver สิบสี่มิลลิเมตรหรือ สิบสามมิลลิเมตรที่ผมมีอยู่ทุกตัวเลยแล้วความดังของเขาเนี่ยครับมันไม่ได้ดังแบบว่าเออขาดย่านใดย่านหนึ่งไปมันมาเต็มมาครบทุกย่านอย่างที่สองครับเสียงกลางเสียงแหลมไม่หายไปเป็นอะไรที่พิเศษมากเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราใช้หูฟังที่มันแบบราคาประมาณนี้กลางกับแหลมมันจะหายไปแล้วโดยหัสเดิมตัวนี้กลางแหลมมาครบครับแล้วมันเห็นผลมากๆว่าถ้าเราฟังเพลงที่เป็นแบบ Hi-Res กับฟังเพลงแบบปกติมันมีความต่างกันถ้าใครเคยดูรีวิวพวกเราอะครับเวลาเรารีวิวฟังราคาพันสองพันสามพันเลยเราก็จะบอกเลยเออเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แต่ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวเลยครับใน rate ราคานี้ที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีแอปพลิเคชันที่มันสามารถเปิดได้ผมแนะนำให้เปิดและตัวเขาสามารถเปิดได้เองแบบอัตโนมัติด้วยถ้ามือถือของคุณรองรับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยพยายามแกล้งน้องเขาครับโดยการเอาไปลองฟังมาหลายๆแนวไม่ว่าจะเป็นแนวร็อกแนวป๊อปแนวสตริงแนวฮิปฮอปหรือแม้กระทั่งแบบแนวโอเปร่าเลยผมอยากรู้ว่าเฮ้ยแนวไหนบ้างวะที่หูฟังตัวนี้มันจะเอาไม่อยู่ผลปรากฏว่ามันเอาอยู่ทุกแนวครับยังคุยกับทีมงานเลยว่าแบบถ้าเราต้องการหูฟังสักตัวหนึ่งเอามาฟังแล้วเราร้องตามได้โดยที่เราไม่เคอะเขินนะต้องเป็นรุ่นนี้เลยมันเป็น feeling ที่หูฟังถ้ามันไม่ดีพอไม่สนุกพอเราจะไม่ฮัมกับเขาไปด้วยคุณเข้าใจความหมายนี้ว่าเออแต่เนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบนั้นครับถ้าเป็นเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าถ้าใครชอบฟังเพลงแบบสนุกคุณต้อง happy กับเสียงของหูฟังบลูทูธรุ่นนี้แน่นอนนี่คือ First Impression ที่จะมาเล่าให้ฟังว่าเออตอนใช้น้องเขาครั้งแรกอะประทับใจเรื่องเสียงมากอย่างถัดมาที่ประทับใจก็คือเรื่องของตัวสเปคของเขาแล้วก็ดีไซน์ของเขา driver ที่เขาให้มาครับเป็น Dynamic Driver ขนาด สิบมิลลิเมตรซึ่งขนาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเขาทำเรื่องเสียงมาได้ดังมากๆครับและเวอร์ชันบลูทูธครับตัวนี้ก็เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับก็เป็นปกติของหูฟังทั่วไปครับแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ทั่วไปเนี่ยคือชิปที่อยู่ข้างในครับด้านในเนี่ยครับเขามีการใส่ชิป Qualcomm เอส สาม นะครับ คิว ซี ซี สามศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับซึ่งการที่ใส่ชิปตัวนี้มาให้เนี่ยครับมันจะทำให้ตัวหูฟังเนี่ยรองรับ Snapdragon Sound นะครับแล้วก็ตัว aptX Adaptive Lossless ซึ่งไม่ใช่หูฟังทุกตัวนะครับที่จะมีฟีเจอร์เหล่านี้พร้อมกับสมาร์ทโฟนที่จะใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ได้เนี่ยครับจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็น Snapdragon และเป็น Snapdragon ในบางรุ่นเท่านั้นด้วยถึงจะสามารถใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ได้เดี๋ยวเราให้หน้าเว็บมาเว็บหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆสามารถไปเช็คได้นะครับว่ามือถือที่คุณใช้อยู่นั้นเนี่ยรองรับ Snapdragon Sound หรือ aptX Adaptive Lossless หรือเปล่าพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีคำถามหนึ่งกลับเข้ามาอีกว่าอ้าวพี่ถ้าสมาร์ทโฟนของผมไม่รองรับ Qualcomm หรือผมไม่ได้ใช้ชิปที่เป็น Qualcomm อยู่จะสามารถฟังเพลงแบบเทพๆได้ไหมจริงแล้วถ้าไม่ได้เป็น Qualcomm Snapdragon Sound เขาจะมีตัว Hi-Res Audio แบบ Wireless อยู่แล้วก็ แอล แดก อยู่เพียงแต่ว่า Qualcomm Snapdragon Sound เนี่ยมันจะทำให้เวลาเราฟังเพลงเทพๆเนี่ยเราไม่ต้องปิดฟีเจอร์อะไรเลยอย่างเช่น Game Mode ก็ไม่ต้องปิดนะครับหรือว่าการเชื่อมต่อหลายๆ device ก็ไม่ต้องปิดส่วน bitrate ในแต่ละแบบเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นกราฟมาให้ละกันนะครับลองดูตัวอย่างขึ้นมาให้ละกันเนาะว่าเออมันต่างกันแค่ไหนแล้วคุ้มค่าไหมถ้าจะเปิดในส่วนตัววัสดุดีไซน์ของหูฟังรุ่นนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันจริงแล้วดีไซน์แบบนี้นะครับเป็นดีไซน์ที่เน้นหรูเน้นเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ใช้งานหนักๆอย่างพวกเราเนี่ยอันนี้ชอบเลยเพราะว่ามันเป็นดำด้านพอเป็นดำด้านเนี่ยเวลาเราใช้งานหนักๆเนี่ยมันจะไม่เกิดรอยนิ้วมือนะครับเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอกับตัวหูฟังด้านในนะครับสองข้างนะครับเป็นหูฟังทรง in-ear ซึ่งแน่นอนครับหูฟังทรง in-ear ก็จะมีข้อดีคือสวมใส่แล้วสบายสวมใส่แล้วกันเสียงภายนอกได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เสียงเพลงที่เราเล่นนั้นก็จะได้เต็มอิ่มมากกว่าหูฟังทรงอื่นๆนะครับแต่ว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องของตัวซิลิโคนนิดนึงนะครับว่าแบบเฮ้ยซิลิโคนไซส์ M ที่เขาติดมาให้นั้นเนี่ยมันพอดีกับหูเราไหมนะครับหรือว่าเราเป็นคนที่ต้องการหูฟังที่เล็กกว่านี้หน่อยอะในกล่องของเขาก็จะมีเซตไซส์ S มาให้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการใหญ่กว่านี้ก็เปลี่ยนซิลิโคนเป็นไซส์ L ได้นะครับแต่จุดที่ผมชอบมากๆคือตรงนี้ครับเขาจะมีสโลแกนเล็กๆอยู่ว่า hear the difference นะครับซึ่งแน่นอนครับอย่างที่ผมเล่า First Impression ของผมไปเลยว่าผมฟังครั้งแรกผมตกใจมากว่าแบบเชี่ยราคานี้อ่ะมันได้เสียงขนาดนี้ได้ยังไงกัน แล้วก็บานพับข้างหลังครับเป็นโลโก้ SoundPEATS สวยงามมากคือเป็นหูฟังที่เข้าใจง่ายนะไม่ได้ดูซับซ้อนครับเปิดมาเนี่ยเปิดปุ๊บอ่ะเจอไฟเขียวๆแสดงว่ามีแบตอยู่ถ้าเหลืองๆก็คือแบตเหลือน้อยถ้าแดงๆก็แบตใกล้หมดส่วนด้านล่างครับจะเป็นตำแหน่งของที่ชาร์จ Type C นะครับถัดมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับมีปุ่ม reset มาให้อีกอันนึงไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือตัวก้านของหูฟังของเขานะครับจริงแล้วหูฟังตัวนี้มีไมค์มาให้ทั้งหมดหกตัวซึ่งหกตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ในการเอาไปใช้ในการคุยโทรศัพท์นะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยตัดเสียงรบกวนได้มากถึงลบห้าสิบห้าเดซิเบลก็ดีไซน์ของตัวก้านเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษผมชอบหูฟังทรงก้านยาวมันเป็นหูฟังที่สามารถใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งคือเรามีพื้นที่ในการออกคำสั่งเยอะอย่างเช่นเราใส่ไปแล้วปุ๊บเราอยากจะแตะเพื่อออกคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีพื้นที่ในการแตะที่มากเป็นพิเศษหรือเราจะคุยโทรศัพท์หูฟังที่มันมีก้านยาวๆเนี่ยครับเวลาเราคุยแล้วเนี่ยเสียงมันจะชัดกว่าหูฟังก้านสั้นหรือว่าทรง dot พอพูดถึงตัวก้านครับจะมีโลโก้ SoundPEATS อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำเป็นสีคล้ายๆกับสีบรอนซ์นิดนึงอ่ะดูมีความแบบเรียบหรูดูแพงโดยภาพรวมนะถ้าเป็นวัสดุกับดีไซน์เต็มสิบนี่ผมให้เลยประมาณแบบเก้าหรือไม่ก็สิบได้เลยในส่วนของการฟังเพลงก็จะต้องแยกออกเป็นสองส่วนหลักๆก็คือแบบที่ใช้ codec ธรรมดาก็คือ เอ เอ ซี กับ เอ พี ที เอ็กซ์ สำหรับการฟังเพลงแบบธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการฟังเพลงที่ให้เสน่ห์ของแบรนด์ SoundPEATS มากๆ ก็จะเป็น feeling ที่เสียงดังมากๆ กระหึ่มมากๆ เน้นความสนุกของการฟังเพลงมากๆ แต่ละเพลงเนี่ยครับย่านเสียงที่ออกไปก็จะเป็นเน้นแบบโดดเด่นของแนวนั้นเลย เช่น ถ้าเราฟังเพลงป๊อปเสียงนักร้อง เสียงเครื่องดนตรีก็จะเด่นมากๆนะครับ ถ้าเราฟังเพลงแนวแบบ string acoustic เสียงกีตาร์ก็จะเด่นมากๆสาเหตุที่เป็นแบบนี้เนี่ยครับเพราะว่า อี คิว ของหูฟังรุ่นนี้นะครับมีให้ปรับแต่งเยอะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่ได้อย่างผมอย่างเงี้ยครับเลือกไม่ได้ฟังหลายแนวเหลือเกิน สามารถใช้เป็น Adaptive อี คิว ได้ ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ที่สำคัญครับเบสที่เขาให้มาเนี่ยมีพลังแล้วก็กระชับมากๆนะครับไม่ได้บวมเหมือนกับหลายๆตัวที่เราเคยทดสอบกันมาว่าเออหูฟังตัวนี้เน้นเบสเบสหนักก็จริงแต่ออกแนวบวมๆฟังแล้วรำคาญตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเรื่องเบสนะเด่นกว่าทุกตัวใน rate ราคานี้แน่นอนนะครับในส่วนตัวเวทีก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แคบจนเกินไปจนฟังแล้วหงุดหงิดสามารถจะโฟกัสเสียงเครื่องดนตรีหลักๆได้แต่ว่าพวกเสียงคอรัสหรือว่าเครื่องดนตรีที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังลึกๆเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ชัดเหมือนกับการที่เราเปิด codec เทพๆที่มันสามารถทำได้นะครับก็ได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันใครต้องการฟังเพลงในแบบที่แบบกำลังสนุกง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนเปิดไปแล้วม่วนไปได้ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากในการฟังแบบทั่วๆไปอีกแบบหนึ่งครับก็คือ Advanced ขึ้นมาแล้วคนที่ใช้มือถือ Android หรือคนที่ใช้มือถือที่สามารถเปิด แอล แดก ได้สามารถเปิด Qualcomm Snapdragon Sound ได้อันนี้คือสวรรค์ของคุณเลยครับหูฟังตัวนี้ให้เอฟเฟกต์ในเรื่องของการเปิด codec เทพๆได้ดีเกินราคาไปเยอะในความหมายคือ rate ราคาประมาณนี้ครับเราเล่นกันมาเยอะมากบางตัวเปิด แอล แดก กับปิด แอล แดก ไม่ต่างกันเลยนะครับเผลอๆกินแบตเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแต่หูฟังตัวนี้ไม่ใช่ครับเป็นหูฟังหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ผมแนะนำให้คุณเปิดถ้าเปิดได้ไม่ว่าจะเป็น แอล แดก ไม่ว่าจะเป็น เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive Lossless สิ่งที่มันได้กลับมาเลยนะหนึ่ง character เสียงยังสนุกเหมือนเดิมตามสไตล์แบรนด์ SoundPEATS ยังได้เรื่องของตัวเสียงเบสที่หนักแน่นแล้วก็นุ่มไปในตัวนะครับเรื่องของเสียงกลางซึ่งเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเสียงจะแฟลตลงใช่ปะอันนี้ drop ลงนิดหน่อยแต่ว่าได้เรื่องของตัวเวทีเสียงที่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆรวมถึงการตั้งค่าพอมันเป็น Qualcomm Snapdragon Sound เลยนะครับคุณไม่ต้องไปตั้งค่าการเปิดปิดมันนะครับมันจะทำงานได้เองอัตโนมัติหรือถ้าเป็น แอล แดก ต้องไปกดเปิดนิดเดียวก็คือในแอปพลิเคชันของเขาเองก็คือเรื่องของการฟังเพลงในแบบขั้นกว่าหรือคนที่มีแอปพลิเคชันเทพๆอย่าง Apple Music หรือ Tidal หรือมีไฟล์ เอ็ม พี สาม เทพๆแบบ Lossless อยู่ไปลองฟังดูครับคุณจะค้นพบเลยว่าโอ้โหหูฟัง สองพัน กว่าบาทได้ขนาดนี้นี่ถือว่าแบบบ้าบอเกินไปด้วยซ้ำไปนะครับส่วนตัวผมนะถ้าการฟังเพลงเต็มสิบเนี่ยผมให้เลยร้อยหนึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเกินราคาไปแล้วและเพื่อความเป็นธรรมในการฟังเพลงนะครับผมได้ลองให้ทีมงานของ Tump Yung ได้มาลองฟังหูฟังรุ่นนี้นะครับแล้วให้เขามาแชร์ดูว่าเออเขาฟังแล้วครั้งแรกเป็นยังไงลองไปชมคอมเมนต์ของทีมงานกันดูนะครับ
โอ้ รายละเอียดเสียงที่ผมไม่เคยได้ยินอ่ะในการเปิด High Res ผมรู้สึกว่า เออ มันมาเยอะแบบเยอะมากเลยกับตัวหูฟังตัวนี้นะ ผมว่าเป็นอะไรที่เปิดโลกเหมือนกันครับผม
โอ้ ตอนฟังตอนแรกก็พยายามฟังอยู่ว่าเออดนตรีมาแนวไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่เคยฟังแต่พอเริ่มแบบเข้าท่อนฮุกหรือท่อนแบบเริ่มมีเนื้อร้องอะว้าว <laughs> ว้าวเลยโอ้เจ๋งอะ
โอ้ยเหี้ย
ตกใจครับเปิดเพลงปุ๊บฟูสะดุ้งเลยมิติเสียงคือดีมากๆเลย ความ surround แบบมีพื้นที่เสียงอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่ามันได้อารมณ์เหมือนเราดูภาพยนตร์ในโรงหนังอะเนาะเสียงมันก็คือมาก
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หูฟังบลูทูธรุ่นนี้ทำมาได้ดีมาก ๆ เหมือนกัน ก็จะเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวนแบบ Hybrid Active Noise Cancellation ที่ทำได้เยอะถึงลบ ห้าสิบห้า เดซิเบล ซึ่งการตัดเสียงรบกวนของหูฟังบลูทูธรุ่นนี้นะครับส่วนตัวผมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ถ้าเราเทียบกับ rate ราคา สองพัน กว่าบาทของเขา เงียบขนาดที่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้ ๆ กับเพื่อนแล้วเพื่อนพูดอะไรเนี่ยครับแทบจะไม่ได้ยินเลยว่าเขาคุยอะไรกัน คือได้ยินปล่อยๆ นิดนึงว่าแบบเอ๊ะแต่ไม่รู้เรื่องราว สามารถปรับแต่งการตั้งค่าได้หลากหลายรูปแบบมากครับ ไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor หรือ traffic mode นะครับ ก็สามารถเลือกได้หรือจะให้ระบบเลือกให้ก็ได้ในแบบของตัว adaptive นะครับ ก็คือตัว เอ ไอ หรือว่าซอฟต์แวร์เขาก็จะเลือกให้ว่า เอ้ยสถานการณ์นี้ควรเลเวลนี้นะ มันจะได้ทำให้เราไม่อึดอัดด้วย อีกอย่างหนึ่งที่เขาสามารถทำได้เหมือนกันก็คือการรับเสียงภายนอกเข้ามานะครับ อันนี้ครับเราสามารถเลือกได้ในหน้า setting ว่าเราจะเปิดรับเสียงภายนอกเข้ามาเลยโดยตรงไหมโดยการใช้ไมค์ดูดเสียง หรือเราจะแค่ปิด เอ เอ็น ซี ถ้าเราปิด เอ เอ็น ซี แล้วไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ดูดเสียง เสียงก็เข้ามาครับ แต่เข้ามาปล่อยๆ แต่ต้องการความปลอดภัยแบบขั้นสุด เวลาเราไปวิ่งริมถนนอะไรครับ ก็แนะนำให้กดเปิดฟีเจอร์นี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้ครับ มีความเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ได้แบบพยายามเร่งเสียงออกมาเหมือนกับหลายๆตัวที่เราเคยฟังกันนะครับ การเอาเสียงพูดเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือแบบธรรมดา หรือว่าแบบ standard นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ voice enhance นะครับ ซึ่งแบบธรรมดาเนี่ยมันก็ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ถึงขั้นได้ว่าแบบเอ้ยดูดเข้ามาจนรู้สึกว่าหงุดหงิด หรือว่าความเป็นธรรมชาติของคนพูดมันหายไปนะครับ แต่ฟีเจอร์ voice enhancement เนี่ยก็คือเขาจะใช้ไมค์มาคู่กับ Qualcomm Crystal Clear Call ก็คือให้ เอ ไอ เนี่ยตัดเสียงลมเพิ่มแล้วก็ boost เสียงคนพูดเพิ่มขึ้น ให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อีกอันนึงครับก็คือเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีไมค์มาให้มากถึง หก ตัวนะครับ คนที่ต้องการไมค์เอาไปใช้ในการพูดคุยไมค์ชัดมากนะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงครับ ไม่ได้ตัดหัวตัดท้ายเหมือนกับหลาย ๆ ตัวที่เราเคยเล่นกันมานะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างวิดีโอที่เราใช้ไมค์ตัวนี้ record มาแล้วกันนะว่าเออการตัดเสียงรบกวนเนี่ยดีแค่ไหนแล้วเป็นธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนด้วย
นี่คือเสียงจากไมค์ของสมาร์ทโฟนนะครับ ที่มีลมพัดแล้วก็มีเสียงนกบ้างนิดหน่อยนะครับ เดิน outdoor อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังใช้เสียงจากไมค์ของ SoundPEATS Air ห้า Pro อยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีลมพัดนิดหน่อย แล้วก็เราออกมาเดิน outdoor นะครับ มีเสียงนกอยู่นะ ได้ยินไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือเสียงจาก SoundPEATS Air ห้า Pro ครับผม
อีก part หนึ่งนะครับที่เอาไปใช้งานมาแล้วประทับใจเหมือนกันก็คือ part ของแบตเตอรี่นะครับคือหน้ากล่องเนี่ยจะเขียนว่าสามารถใช้งานในเรื่องของการฟังเพลงได้ยาวนาน เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง ตอนแรกก็เอ้ยมันจะถึงหรือเปล่า จะต้องปิด เอ เอ็น ซี ไหมหรือว่าจะต้องปิดฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับทีมงานของผมไปลองมาให้ครับก็เปิด เอ เอ็น ซี แล้วก็ฟังเพลงยาวนานต่อเนื่องได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงตามที่เคลมจริงๆนะครับแล้วก็ fast charge ของเขาครับในกล่องสามารถชาร์จซ้ำได้เนี่ยนะครับประมาณนะ ส
มถึงห้า รอบโดยประมาณนะครับแล้วแต่ว่าแบตเตอรี่ที่คุณใส่กลับเข้าไปเนี่ยอยู่ได้เท่าไหร่ดังนั้น หนึ่ง สัปดาห์ของการใช้งานครับแบตเตอรี่เพียงพอแน่นอนนะครับและถ้าคุณเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องการฟังเพลงมากๆแล้วอยากจะเปิดฟีเจอร์ แอล แดค หรือเปิดฟีเจอร์ เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive Lossless จากเดิมที่ฟังได้ เจ็ดจุดห้า ชั่วโมงก็จะลดลงมาเหลือประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆของการฟังเพลงผ่านหูฟังบลูทูธที่มีฟีเจอร์ Lossless นะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้พลังงานที่มากกว่าปกติ ในส่วนตัวฟีเจอร์เสริมแล้วก็การใช้งานผ่านแอป Peace Audio เนี่ยครับตัวแอปใช้งานง่ายแล้วก็หน้าตาก็จะดู clean clean หน่อยนึงนะครับเน้นโชว์ status ของหูฟังแล้วก็หมวดในการปรับแต่งที่ไม่ได้เยอะจนเกินไป เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณต้องการ custom การแตะการ touch หรือออกคำสั่ง หนึ่ง สอง สาม หรือแตะค้างเป็นยังไงเนี่ยครับในนี้คุณก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับอีกหนึ่งหน้าครับที่ผมรู้สึกว่าเอออยากให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันก็จะเป็นหน้าการปรับ อี คิว ซึ่งมีให้เลือกมากถึง สิบ รูปแบบนะครับแต่ที่แนะนำจริงๆเลยก็จะเป็นตัว Adaptive อี คิว นี่แหละครับซึ่งตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับจะให้เราฟังเพลงนะครับแล้วก็สร้าง อี คิว ที่เหมาะกับตัวเรามากที่สุดใครที่ไม่ได้มี อี คิว ที่ชอบเป็นพิเศษนะครับแนะนำอันนี้เลยครับดีมากๆนะครับหรือถ้าเราต้องการการตั้งค่าแบบขั้นสุดนะครับก็ต้องไปที่ตัว สาม ขีดด้านบนนะครับซึ่งในนี้ครับเราสามารถตั้งค่าการเปิดปิด แอล แดค ได้นะครับทดสอบความฟิตพอดีไหมหูฟังกับเราอะไรเงี้ยหรือจะเป็นการใช้ฟีเจอร์ Find Earbud ซึ่งในนี้ครับจะโชว์ในแบบของแผนที่เลยว่าเฮ้ยล่าสุดที่เราฟังเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนแล้วก็สามารถกดส่งเสียงให้หูฟังเราส่งเสียงได้ด้วยว่าเอ้ยเราลืมไว้อยู่แถวนี้หรือเปล่านะครับและนี่คือทั้งหมดครับของการรีวิวหูฟังรุ่นใหม่จากแบรนด์ SoundPEATS นะครับ SoundPEATS Air ห้า Pro นะครับชื่อเนี่ยก็บอกแล้วว่า Pro เนาะก็ Pro สมชื่อจริงๆครับทั้งการฟังเพลงที่สนุกมากๆเสียงที่ดังมากๆการ Custom อี คิว ที่ปรับได้หลากหลายมากๆรวมถึงฟีเจอร์ Codec เทพๆซึ่ง rate ราคานี้เราไม่อาจจะคาดหวังว่าเราจะได้ครบแบบนี้แล้วก็ดีได้ขนาดนี้ตัวนี้ถือว่าให้มาครบเลยกับงบราคา สองพัน กว่าบาทนะครับจุดพิจารณาในการใช้งานมีไหมมีบ้างเล็กน้อยครับอย่างแรกที่ผมอยากได้เลยนะก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า wearing detection หรือว่าถอดมาแล้ววางปุ๊บเสียงเพลงหยุดให้ตัวนี้ไม่มีมาให้น่าเสียดายมากนะครับกับอีกอันหนึ่งที่การเชื่อมต่อของเขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน Bluetooth ห้าจุดสี่ แล้วมี Bluetooth Low Energy แล้วแต่ไม่ได้มีฟีเจอร์ Google Fast Pair นะครับใครที่ใช้งาน Google อยู่ก็จะได้ฟีเจอร์แบบนี้นิดๆหน่อยๆติดเข้าไปตัวนี้ก็ไม่ได้มีมาให้ก็เป็นจุดพิจารณาเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเล่าให้ฟังในการใช้งานของเขาด้วยราคาของหูฟังรุ่นนี้ครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับสามารถสั่งซื้อแล้วก็ดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับที่ร้านค้าออนไลน์ของ SoundPEATS นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือจะเป็น TikTok Shop นะครับ SoundPEATS เขามีขายทุกช่องทางเลยนะครับลองไปเว็บดูราคาโปรโมชั่นแล้วก็สเปคแบบละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้เป็นรีวิวหลังใช้งานของผมกับหูฟังรุ่นนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับการฟังเพลงเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับผมอาจจะชอบแบบหนึ่งคุณอาจจะชอบแบบหนึ่งก็ได้ลองฟังคอมเมนต์ของผมกับทีมงานแล้วก็ลองดูหลายๆรีวิวของพี่ๆใน YouTube แล้วกันว่าเขารู้สึกยังไงบ้างใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับ SoundPEATS ก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ